เคาะแล้วนางเอกคนใหม่ของกงยูสวยเป๊ะเคมีฟ้าประทานสุดๆ Netflix คอนเฟิร์มซีรีส์เรื่องใหม่ The Trunk ที่มีกงยู ซอฮยอนจินแสดงนำ Netflix ได้ประกาศเตรียมสร้างซีรีส์เรื่องใหม่ The Trunk ซึ่งเป็นแนวลึกลับที่มีนักแสดงมากความสามารถระดับแถวหน้าของเกาหลีอย่าง ซอฮยอนจินและกงยู เป็นเรื่องราวที่จะกล่าวถึงเหตุการณ์และความลับที่ไม่คาดฝันหลังจากพบ ลำต้นลึกลับในส่วนลึกของทะเลสาบ ซอฮยอจินที่เป็นรู้จักจากการแสดงที่เปลี่ยนแปลงได้ของเธอใน Another Miss O และ The Beauty Inside เธอรับบทเป็นอินจิ พนักงานขององค์กรจัดหาคู่ที่น่าสนใจ กงยูโด่งดังจากบทบาทของเขาใน Guardian The Lonely and Great God และ Squid Game and the Silent Sea ของ Netflix ได้รับบทจองวอน โปรดิวเซอร์เพลงผู้โดดเดี่ยวที่พบว่าตัวเองอยู่ในสัญญาการแต่งงานที่ไม่คาดฝันกับอินจิ เขียนบทโดยพัคอุนยอง จาก ฮาวารัง The Poet Warrior ยอ และกำกับโดย คิมกายูแท ซึ่งโด่งดังจากผลงานของเขาใน Our Blue The Trunk ขอบคุณที่มาของข่าวจาก entertain dot tiny dot com